ในคลิปนี้จะพูดถึงสินเชื่อตัวหนึ่งซึ่งหลายท่านคงจะไม่ค่อยได้เห็นเขามากนะเขาไม่ค่อยได้โปรโมทอะไรเลย แต่ถ้าคุณเห็นแล้วเนี่ยคุณอาจจะรู้จักเขาก็ได้นะ เขาจะให้เป็นเงินสดทันใจนั่นแหละ โดยที่ไม่ตรวจเครดิตบูโร เป็นอะไรที่กู้ง่ายนะ แต่ว่าวิธีการขอกู้เนี่ยคุณจะต้องโทรไปคุยกับเขา คุยจบแล้วเนี่ยเขาอาจจะมีให้คุณได้แอดไลน์แล้วก็ส่งใบสมัครให้กับคุณ แต่ว่ารับรองนะว่าเขาไม่ใช่มิจฉาชีพ เพราะว่าเช็คมาให้คุณแล้ว ยังไงก็ถูกกฎหมายจริงๆ อย่างแน่นอน ผู้ให้บริการด้านการเงินเจ้าหนึ่งเลย เขาก็มีชื่อเดิมว่าบริษัทมีเดียเซ็นเตอร์จำกัด และปัจจุบันเนี่ยเป็นชื่อบริษัทใหม่แล้วนะ ชื่อว่าโซสมาร์ทเทคจำกัด ก็จะมีนวัตกรรมใหม่เพื่อคนไทยออกมา ภายใต้ยี่ห้อเติมดีแล้วก็ Mystar เขาจะปล่อยสินเชื่อส่วนบุคคลนะ ดอกเบี้ยต่ำสุดเพียง 0.70% ต่อเดือน หรือก็ประมาณ 8.4% ต่อปี สินเชื่อส่วนบุคคลเติมดีตัวนี้ เขาบอกว่าเขาไม่ตรวจเครดิตบูโรก็จริงนะ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าคุณติดบูโรแล้วเนี่ย คุณจะผ่านการอนุมัติกันทุกคน แล้วก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะไม่ดูเลยนะ คือเขาจะดูนั่นแหละ แต่ว่าเขาจะเอามาใช้หรือไม่ อันนี้มันก็อีกเรื่องหนึ่งนะ เราจะบอกว่าแต่ละคนเนี่ยมันมีความแตกต่างกันอยู่แล้ว สินเชื่อเติมดีก็จะเป็นสินเชื่อตัวหนึ่งซึ่งจะมอบให้กับคนที่มีอายุ 20 ปีจนถึง 65 ปี แล้วก็คนที่มีรายได้ตั้งแต่ 15,000 บาทขึ้นไป คุณจะมีอาชีพไหนก็ได้นะ แต่ว่ายังไงคุณจะต้องมี 15,000 บาทในทุกๆเดือน ซึ่งอาชีพแล้วก็รายได้ของคุณจะต้องตรวจสอบได้ด้วย ส่วนใครที่ทำงานในบริษัทนะ อายุงานเนี่ยควรจะ 1 ปีขึ้นไป ใครที่เปลี่ยนงานบ่อยๆเนี่ย อันนี้ยากเลยนะ ในส่วนแต่ละคนเนี่ยจะสามารถกู้ได้วงเงินเท่าไหร่กันบ้าง ให้คุณคิดพื้นฐานไว้เลยก็คือว่าไม่เกิน 5 เท่าของรายได้ แต่ว่าทุกคนเนี่ยผ่อนได้นานเท่ากันคือ 36 เดือนนะ ใครที่จ่ายตรงจ่ายดี เขาก็จะมีวงเงินเพิ่มให้คุณแบบอัตโนมัติด้วย ทีนี้วิธีการสมัครล่ะทำง่ายเลยนะ อันดับแรกเนี่ยให้โทรไปหาเขาก่อนเลย โทรไปที่หมายเลข 02-105-4418 แล้วก็ต่อด้วย 4 หรือคุณจะแอดไลน์ไปก็ได้นะ ที่ McCash มันจะมีชื่อไลน์ขึ้นเลยว่าสินเชื่อโซสมาร์ทเทคหรือจะทักแชท Facebook Mystar ก็ได้ ทีนี้การโทรก่อนเนี่ยบอกเลยว่ายังไงก็ดี คุณจะได้รู้ไปเลยว่าคุณจะกู้กันได้ไหม คุณจะกู้กันได้เท่าไหร่ คุณจะต้องใช้เอกสารอะไรบ้าง และคุณจะต้องทำอย่างไรกันบ้าง ยังไงแล้วเขาก็น่าเชื่อถือนั่นแหละ การที่คุณโทรไปขอกู้เงินกันทั้งที เขาเองก็ต้องช่วยเหลือคุณจนจบขั้นตอนนั่นแหละ แล้วก็ย้ำเลยว่าไม่ใช่เป็นการแนะนำให้ใครมาสร้างหนี้อะไรทั้งสิ้น เพียงแต่อยากจะบอกให้คุณเก็บเอาไว้เป็นทางเลือกเผื่อบางคนเนี่ยรู้สึกอยากจะต้องการใช้เงินแบบจำเป็นขึ้นมาจริงๆเนี่ยก็จะได้รู้สึกว่าก็มีที่นี่อีกหนึ่งที่นะที่น่าสนใจไม่น้อย